สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเยา ที อาร์ คานะคะ และตอนนี้เยาก็อยู่ที่ ที อาร์ คา รถมือสองเสรีไทย เจ็ดสิบสาม ค่ะ เรามีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คัน และเราอยู่ในสมาคมผู้ประกอบการรถมือสองใช้แล้ว ลูกค้าซื้อรถได้อย่างมั่นใจเลยค่ะ วันนี้นะคะเยาก็มีรถครอบครัว รถยนต์อเนกประสงค์ที่เทคโนโลยีทันสมัยมากๆ มานำเสนอค่ะ เป็นคันนี้เลย NISSAN TERRA สองจุดสาม V ปี สองพันสิบเก้า บอกเลยนะคะว่ารถคันนี้ใช้งานน้อยมากๆ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยค่ะ และที่สำคัญรถของเราเป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ค่ะ ราคาป้ายแดงของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทเลยค่ะ แต่วันนี้ทาง ที อาร์ คาจัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะ เหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เราไปชมรอบคันของรถคันนี้กันเลยค่ะ มาเริ่มด้วยกระจังหน้าของ NISSAN TERRA คันนี้ ใช้วัสดุแบบโครเมียม เป็นรูปแบบ V-Motion ได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector ทรงบูมเมอแรงที่ดูแบบลงตัว พร้อมไฟส่องสว่าง Daytime Running Light และมีไฟตัดหมอกเพื่อเพิ่มความปลอดภัย กระจกมองข้างปรับและพับเก็บไฟฟ้า และยังมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยค่ะ รอบคันของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีสวยเดิมบางทั้งคันเลยค่ะตอนนี้นะคะเราได้มานั่งอยู่บนรถ NISSAN TERRA คันนี้กันแล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าภายในของเขากว้างและสะอาดมากๆค่ะ รถคันนี้ได้เป็นปุ่ม Push Start แล้วนะคะ แถมยังได้กุญแจมาถึงสองดอกเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ และยังได้แอร์แบ็กมารอบคันเลยค่ะ รถคันนี้นะคะยังได้กล้องหน้าและกล้องหลังเพิ่มความปลอดภัยให้มากขึ้นเลยค่ะพวงมาลัยได้แบบมัลติฟังก์ชัน ปรับเพิ่มลดเสียงได้จากพวงมาลัย และยังมี cruise control ด้วยค่ะ ด้านหน้าคอนโซลของเขานะคะ ได้เป็นจอทัชสกรีน และยังได้เป็นแอร์ออโต้มาที่คันเกียร์กันเลยค่ะ เกียร์ของเขาได้เป็นเกียร์ออโต้เจ็ด สปีดเลยค่ะ ในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นั่งสบายกว้างมากๆเลยนะคะ และยังได้จอขนาด สิบเอ็ด นิ้วมาด้วยค่ะแถมเบาะแถวสองนะคะ ยังปรับพับได้แบบอัตโนมัติเลยนะคะ
เพียง
แค่ลูกค้านะคะ กดปุ่มสองปุ่มนี้นะคะ เบาะก็สามารถปรับแบบอัตโนมัติเลยค่ะ เรามาชมภายในห้องเครื่องของรถ NISSAN TERRA กันเลยค่ะ ภายในห้องเครื่องของเขานะคะ สวยสะอาดมากๆเลยค่ะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะคะ รถคันนี้นะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเลยค่ะ น็อตฝากระโปรงของเขานะคะ ไม่มีการแกะขยับเลยค่ะ มาที่ฉนวนกันความร้อนนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ตาสัญลักษณ์โลโก้นิสสันยังคมชัดลึกอยู่เลยค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวสวยงามค่ะ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบ ล้ออัลลอยของเขาได้เป็นล้อแม็กรมดำหน้าเงาขนาด สิบแปด นิ้ว ยางนะคะได้เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะ และร่องยางของเขานะคะยังลึกอยู่เลยค่ะ เรามาชมด้านท้ายของ NISSAN TERRA คันนี้กันเลยค่ะ ตาโลโก้ NISSAN TERRA นะคะ อยู่ครบค่ะ และคาดด้วยโครเมียมโดดเด่นมากๆค่ะ และยังได้เซ็นเซอร์ถึง สี่ จุดเพิ่มความปลอดภัยมากๆเลยค่ะ โอ้โห ภายในด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆค่ะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ NISSAN TERRA สองจุดสาม วี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ ราคาจัดโปรโมชั่นเหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ โปรโมชั่นออกรถวันนี้นะคะ ออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นาน หนึ่ง ปีเต็มทั่วประเทศ ฟรีขัดสีเคลือบแก้ว น้ำยาหนาถึง เจ็ด ไมครอนจากเยอรมันเลยค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจ NISSAN TERRA คันนี้ สามารถติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ หรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า แปด แปด เก้า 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 หรือทักมาที่เพจ Facebook รถมือสอง ที อาร์ ค่ะ สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ